พูดสวัสดีครับ วันนี้หลังจากเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวัน แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของเพื่อนๆแต่ละคนว่าเขารู้สึกยังไงบ้างสำหรับวันนี้ นะครับ
เป็นไงกันมาบ้างครับ
นะ รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ปวดหัวชิบหายเลย
ไปทำอะไรมาครับ
ตากแดด
ชักว่าว
มึงอะดิ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
แจกมาม่า
ฟังฟังเพลงรู้เรื่องไหมครับ
ไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งรู้เรื่องเพลงที่แล้ว
ได้ข่าวว่าฟังแต่พวกไมโครใช่ไหมครับ อายุอะไรครับเนี่ย อายุอะไรแล้วครับ
ไอ้บ้าเตย
อ๋อโอเคครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ร้อนโคตรฮะ
ตอนนี้ร้อนไหมครับ
จะหลับอยู่แล้วฮะ
หลับแล้วครับโอเค รู้สึกไงบ้างครับคุณตี
ลุงนี้ผมน่าจ่ายร้อยห้าสิบนะครับผม
เพราะอะไรครับ
เหมือนผมเป็นส่วนเกินยังไงไม่รู้นะ
ใช่เหรอครับคุณคุณมีที่นั่งไหมครับ
ครับผม ไม่มีครับผม
ผมก็ไม่มีครับ
หนาวแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ไปหาพี่ปางไปตอน
เขาไม่เล่น เหนื่อยเหนื่อยไหมครับ นอนตรงเที่ย
เขาง่วงครับเขาง่วง
เหนื่อยไหมครับ
เดินทางมาทั้งวันแอนแอนนอนกรุงเทพอ่ะตีก่อนนอนเลยอ่ะ
เหนื่อยไหมครับ เหรอ
ตั้งแต่กรุงเทพสังเกตถ้าสัมภาษณ์แล้วไม่ตอบนี่คือกูหมดอารมณ์จริง
ครับ
ตอบแล้ว
ก็คงจะเหนื่อย ตามมาตามมา นี่หลับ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 ไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะตื่นเมื่อไหร่นะครับ หมดหมดสภาพเหมือนกัน พี่ไก่รู้สึกไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ ได้ได้ความรู้อะไรบ้างครับกับวันนี้
ก็ได้มานิดหน่อย
ครับ สองร้อยเจ็ดสิบคุ้มไหมครับ ตอบครับต้องตอบครับ
ไม่คุ้มค่ะ
ไม่คุ้มนะครับสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ
พี่จะแดนทำไง
เอ่อ เรื่องมาเปิด เอฟ เอ็ม ตรงนี้ตรงนี้วิเคราะห์บอลเสร็จยังครับ วิเคราะห์บอลเสร็จยังครับนี่งานห้องครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีครับ
เตรียมไปเที่ยวสนุกไหมครับ
ก็สนุกดีครับแต่ร้อนไปหน่อยครับ
ร้อนเหรอครับตอนนี้ร้อนอ๋อเหนื่อยไหมครับวันนี้เหนื่อยไหมครับ
อันนี้ช่องอะไรอะคะ
อ๋อ อาแบกอาแบกทีวีครับ
เอาไม่สัมภาษณ์ช่องที่ไม่ค่อยเนี่ย
เอ่อติด เอฟ ครับวิชานี้ เหนื่อยไหมครับ
ครับนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเหรอครับ
ครับแต่ผมไม่ค่อยชอบคนชื่อเตยเท่าไหร่ครับ
ทำไมครับ
ฮะไม่ไม่รู้ครับไม่ค่อย
หน้า
ขี้นานครับผมว่าขี้นานครับ
ชอบครับ ครับ
เอ่อคนที่เตยไม่ได้ขี้ครับคือ
ครับ
อยู่ข้างล่างเหนื่อยไหมครับ
ผมไม่ค่อยเนี่ยครับผมรู้สึกเลอะเทอะไงไม่รู้ครับ
เหรอครับ
กางเกงผมเปียกหมดแล้วครับเนี่ยไม่รู้ผมไปวิ่งเล่นเล่นน้ำตอนไหน
เอ่อ ไม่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 ได้ลงไปแสดงว่าฉี่แตกนะเนี่ย
ถือก็แทบจะหกอยู่เลย
กินขนมไหมครับ
คนนี้เป็นคนที่สำคัญมาก เราจะถามเขาแบบเน้นๆเลยนะครับ
บินมาแบบนี้แหละ
สองร้อยเจ็ดสิบคุ้มหรือไม่คุ้มครับ
อ้าว ก็เหยียบ
อ๋อเจ็ดสิบนั่งเจ็ดสิบ
มึงก็ดูกูนั่งดิบอกก่อน
นั่งเจ็ดสิบบาทอ่ะ
บอกก่อนว่าดูกูนั่งดิ
กินกินข้าวนี่อิ่มไหมครับ ไม่อิ่ม ได้ข่าวว่าเขามีข้าวเหนียวหมูแต่คุณก็เรียบเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้กินไม่ได้กิน ไม่ได้แต่ไปแจก
ก่อติดก่อติดพี่แบงค์หน้าขาดหน้าจอเลยใช่ไหมครับ
ป่ามันไม่มีที่ให้นั่งอ่ะก็เลยต้องนั่งตรงนี้รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
Cash ค่ะ
ฮะ
Cash
ฮะ
Cash
ฮะ รู้สึกเอาเอาที่ไปเที่ยวมาครับ
ก็วันนี้สนุกดีค่ะ แล้วก็
อ้าว
อากาศ
ลืมไปคนหนึ่งครับคุณลืมไปคนหนึ่งข้างล่าง
เอ้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับมาย้อนกลับมา
ถ่ายพี่ก่อนสิ
ผัวผัวผัวโทรตามยังครับผัวโทรตามยังครับ
ไม่โทรค่ะนอนหลับแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคครับ หลับหลับยังครับ วันนี้วันนี้รับงานนะครับ เหรอครับ รับรับรับเต้นลีลาศป่ะครับ
ก็เล่นกับเขาเนาะ
เหนื่อยไหมครับ
ลงยูทูบปะเนี่ย
รู้สึกไงบ้างครับเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนใส่เสื้อที่เราซื้อมา
โอเค
รู้สึกรู้สึก happy ไหมครับ เราได้ซักรีดมาให้เพื่อนไหมครับ ซักรีดไหมครับ ซักรีดนะครับ
รู้ทุกเรื่องเลยยกเว้นเรื่องว่ากูอยู่ไหนอ่ะ ทีไม่รู้ว่ากูไม่มีเสื้อ ไม่มีเสื้อ
ใครมารับกลับบ้านครับเนี่ย อ้าวสามีมารับครับเราหมดสิทธิ์นะเรา เอ่อเหนื่อยไหมครับสองหนุ่ม
อะไร
สนุกไหมครับวันนี้สนุกไหมครับ
แต่เสื้อผมไม่ได้เนี่ย
เพราะอะไรถึงไม่ได้ครับ
ไม่เสียตังค์มันหมด
มันหมดแล้วครับ โอเคไว้คราวหน้านะครับ เดี๋ยวเราแยกซื้อให้ต่างหาก
แฟนคลับพี่แบงค์ไหม
สองสามีภรรยาคู่นี้มาด้วยกัน
เหมือนไปดูคอนเสิร์ตพี่แบงค์เลย
มาเขามาเที่ยวกันเป็นคู่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับรู้สึกไงบ้างครับสำหรับวันนี้ รู้สึกดีนะครับ เบื่อไหมครับอยากกลับบ้านไหมครับ กำลังกลับครับ
ข้างหลังมืดๆนะฮะ
คนสุดท้ายครับ หลับหลับหมดแล้วนะครับหลับหมดแล้ว
มืดอ่ะ มีไฟปะ ถ่ายให้ผม
รู้สึกไงบ้างครับผมวันนี้ เหนื่อยไหมครับ หรอเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
เขาหน้ามาไหมครับ
ไม่มาครับ
ไม่มาติดเอฟครับผมอาจารย์
โอเคครับ เจ็บตูดมากเลยตอนนี้
เจ็บตูดสองร้อยเจ็ดสิบคุ้มหรือไม่คุ้มครับ
คุ้มไม่คุ้มดูเองครับ เจ็บตูดนี่ครับ
ให้คุณพิจารณาเอานะครับขอบคุณสำหรับ ขอบคุณสำหรับทุกคำตอบที่มีให้กับเรา เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับ